สวัสดีครับกับผมชื่อนายมูฮัมหมัดซาฟิดกิยะ นักศึกษาหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาการพัฒนาชุมชน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่เทศบาลตำบลกะลุโวเหนือครับ
สำนักงานเทศบาลตำบลกะลุโวเหนือ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านพิกุลทอง หมู่ที่ หก ครับ ซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็น สิบสาม หมู่บ้าน ด้วยเทศบาลตำบลกะลุโวเหนือ มีหน้าที่สำคัญในการดูแลประชาชน อย่างเช่น การส่งเสริมการลงทะเบียนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด และการส่งเสริมการลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุ เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ และครอบครัวมีชีวิตที่ดี จากการศึกษาลงพื้นที่ตำบลกะลุโวเหนือ พบว่ามีครอบครัวที่ต้องการลงทะเบียนรายได้น้อย ส่วนใหญ่จะนำเงินไปใช้ในครอบครัวอย่างเช่น ผู้ปกครองเด็กแรกเกิดก็จะนำเงินอุดหนุนไปใช้เพื่อการเลี้ยงดูบุตรเป็นหลัก ส่วนผู้สูงอายุก็จะนำเงินเพื่อเป็นเงินช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตแต่ละเดือน จึงจำเป็นที่จะต้องขอรับเอกสารประกอบการลงทะเบียน จากการกรอกข้อมูลพบว่า ประชาชนที่มาขอรับเอกสารการลงทะเบียน ไม่ครบขั้นตอนและการจัดส่งเอกสารไม่ถูกต้อง รวมถึงการกรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง ต่อไปเสนอปัญหาและสิ่งที่อยากทำ โดยการนำเสนอปัญหาและวิเคราะห์แก้ไขปัญหาในครั้งนี้ โดยมีพี่เลี้ยงและอาจารย์ที่ปรึกษาที่คอยชี้แนะแนวทางในการนำเสนอให้กับสำนักงาน หลังจากได้รับแนวคิดจากอาจารย์ที่ปรึกษาและพี่เลี้ยงและรวบรวมข้อมูลก็ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากนั้นได้ศึกษาค้นคว้าวิธีการสร้าง คิว อาร์ Code และออกแบบแผนพับ โดยเริ่มศึกษาขั้นตอนการนำเอกสารทำเป็น คิว อาร์ Code เพื่อสแกนดูตัวอย่างการกรอกข้อมูลเอกสารที่ถูกต้อง และศึกษาวิธีการสร้างเอกสารใน Google Drive และการออกแบบแผนภาพในแอป Canva ซึ่งเป็นแอปแอปพลิเคชันสำหรับสื่อการนำเสนอหลากหลายรูปแบบ หลังจากนั้นก็ได้ประชุมกับพี่ๆในกองสวัสดิการสังคม เพื่อที่จะออกแบบนวัตกรรม ซึ่งปัญหาที่พบเจอคือ การส่งเอกสารที่ไม่ถูกต้อง ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจในเรื่องการกรอกเอกสารที่ถูกต้อง และการส่งเอกสารที่ถูกต้อง ซึ่งนวัตกรรมที่จะทำก็คือ แผ่นพับเอกสารประกอบการลงทะเบียน เด็กแรกเกิดและผู้สูงอายุ และ คิว อาร์ Code ตัวอย่างการกรอกข้อมูลเด็กแรกเกิดและผู้สูงอายุ โดยจะมีดังนี้ หลังจากนั้นเริ่มจากสร้างเอกสาร และทำการเขียนตัวอย่างข้อมูลในเอกสาร และออกแบบขั้นตอนในการขอรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด และการขอขึ้นทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ หลังจากนั้นนำสู่กระบวนการสร้างไดรฟ์เอกสารเพื่อที่จะรวบรวมตัวอย่างการกรอกข้อมูล โดยเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่ง โดยไปกดที่กดสามขีดและก็ไปกดที่คำว่า Drive หลังจากนั้นเราก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่แล้วก็ตั้งชื่อข้อมูลหรือนวัตกรรมเราได้เลยครับ หลังจากที่เราดึงข้อมูลเกี่ยวกับนวัตกรรมเราแล้วเราไปกดที่คำว่าแชร์หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดคำว่าทุกคนที่มีลิงก์แล้วก็ไปกดคำว่าคัดลอกลิงก์ได้เลยครับ และขั้นตอนต่อไปเราก็ไปสร้าง คิว อาร์ Code หลังจากนั้นเราไปกดคำว่าวาง แล้ว คิว อาร์ Code จะปรากฏขึ้นมาครับ โดยขั้นตอนต่อไปเรามาออกแบบจัดทำแผ่นพับโดยการนำเอาข้อมูลหลักฐานในการลงทะเบียนมาจัดทำในแอป Canva การรับลงทะเบียนและ คิว อาร์ Code สำหรับการดูตัวอย่างการกรอกข้อมูล โดยเราเอา คิว อาร์ Code ที่เราสร้าง โดยขั้นตอนต่อไป ปริ้นแผ่นพับเพื่อให้พี่ๆทดลองสแกน คิว อาร์ Code ลองทั้งสองระบบ iOS และระบบ Android จะมีวิดีโอการสอนสองภาษานะครับ จะเป็นภาษาไทยและก็ภาษามาลายูครับ นะครับนวัตกรรมตัวนี้ดียังไงบ้าง
ค่ะ ก็นวัตกรรมอ่าเงินอุดหนุนเด็กนะคะ ถ้าคิดว่าสำหรับ คิว อาร์ Code นี้นะคะ ประชาชนที่ไม่สามารถมาลงทะเบียนณเทศบาลได้ก็สามารถสแกน
อืม
คิว อาร์ Code นี้
อืม
เพื่อความสะดวก
จากนวัตกรรมตัวนี้ของ ดี แอค เป็นยังไงบ้าง
สำหรับแผ่นพับอันนี้นะคะ ปกติแล้วแผ่นพับก็จะมีข้อมูลพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันมี คิว อาร์ code ด้วยค่ะ สามารถสแกนเข้าไปดูที่น้องทำก็คือจะมีตัวอย่างการลงทะเบียนนะคะ เป็นตัวอย่างในการกรอกข้อมูลค่ะ ก็เป็นประโยชน์มากๆค่ะ
ขั้นตอนต่อไปทำการส่งมอบแผ่นพับเพื่อให้เป็นประโยชน์เวลาชาวบ้านมาลงทะเบียนที่สำนักงานจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ โดยมีนายกการุณไทยสนิทเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกะลุวอเหนือครับ
We're only getting older, baby. And I've been thinking about you lately. Does it ever drive you crazy? Just how